ฮัลโหล ฮัลโหล กราบสบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเฮาเนาะ มื้อนี้ข้อยก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ สิมารีวิวคลังแสงของข้อยเองเนาะทุกคนเนาะ ก็มีน้องคนหนึ่งขอมาเนาะว่า มาเปิดคลังแสงให้เบิ่งเนาะ แบบว่าคลังแสงข้อยแบบหลิ้นมาแต่ซีซั่นแรกเนาะทุกคนเนาะ ก็เติมมาแต่ซีซั่นที่ 2 เนาะ แบบราคาแบบเติมไปแบบเกือบครึ่งแสนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันเนาะว่ามีอีหยังแหน่ทุกคนเนาะ เดี๋ยวแบบว่าเฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะว่าข้อยเติมไปหลายส่ำใดเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งแบบว่า มาเบิ่งเป็นตัวละครผู้หญิงก่อนเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิมีอีหยังแหน่เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวละครก่อนเนาะ อย่างแรกเนาะ ตัวละครที่ข้อยมีเนาะก็เป็นอาล็อกเนาะทุกคนเนาะ ที่ใส่หลักๆ เลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีแบบว่าลอล่าเนาะ แล้วก็ตัวละครหลากหลายอยู่เนาะ แบบว่ามีเคนลี่นำเนาะ เวล 6 เนาะ แบบว่ามีแบบเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าข้อยบ่ค่อยได้ซื้อปานใดเนาะ ตัวละครแบบว่าที่มันจัดกิจกรรมใหญ่ๆ เนาะ สิมีแต่ว่าตัวละครที่เขาใส่ประจำก็มีอาล็อกเนาะ แล้วก็ลอล่าเนาะ ก็มีเป็นเวล 6 เบิดเนาะ แต่ว่าลอล่าเป็นเวล 5 เนาะ เคนลี่ก็เวล 6 เบิดเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวละครเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเป็นแบบว่าแต่งโตเนาะทุกคนเนาะ ว่าสิมีหยังแหน่เนาะ โอเคเนาะ มาเริ่มจากหมวกก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ เป็นหมวกแบบว่าสิทธิ์ขั้นสูงแบบที่ 2 เนาะทุกคน เป็นฮิปฮอปเนาะ แบบว่าของแรเด้อทุกคน อันนี้เนาะ หายากเนาะทุกคนเนาะ บ่มีขายเนาะ สิทธิ์ขั้นสูงแบบว่าเขาสิบ่นำกลับมาขายเนาะทุกคนเนาะ ไผมีแบบว่าเติมเป็นแบบแรกๆ ถือว่าเป็นของแรเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหมวกแบบว่า หมวกเขาแจกฟรีเนาะ เจมเนาะ สมัยก่อนเนาะ คันไผแบบว่าหลิ้นทันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เนาะ หมวกก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับเป็นหมวกผู้หญิงเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งแว่นตาเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ แว่นตาก็สิมีประมาณนี้เนาะ ก็สิบ่ได้กดให้เบิ่งคู่อันเนาะทุกคนเนาะ ก็สิเบิ่งแบบบ้าๆ กันเนาะ นี่เนาะ โห มีผ้าปิดปาก โอ้ ผ้าปิดจมูกทุกคน ทุย ผ้าปิดจมูกเนาะทุกคนเนาะ ขั้นแบบ ขั้นพระราชาเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งติล่ะ อย่างงามทุกคนเนาะ แล้วก็เป็นเสื้อฮิปฮอปเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งเสื้อนำกันเนาะ เสื้อฮิปฮอปเนาะ เป็นแบบสิทธิ์ขั้นสูงอันดับ 2 <laughs> สิทธิ์ขั้นสูงอันแบบ อันที่ 2 เนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งเนาะ เสื้อก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เบิ่งติล่ะเนาะ เสื้อก็สิลายเนาะ บอกไว้ก่อนเนาะว่าข้อยสิบ่เน้นพวกชุดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวข้อยสิไปเน้นแบบสกินปืนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันเนาะว่าสกินปืนข้อยสิหลายส่ำใดเนาะ อันนี้เนาะ เสื้อผู้หญิงก็สิมีประมาณเนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ เป็นแบบเสื้อแรงเนาะ แรงแบบว่าตั้งแต่ซีซั่นที่ 7 เนาะทุกคนเนาะ ข้อยหลิ้นแรงเนาะ ขึ้นแรงฮีโรอิกเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะ โห คือยากเบิดแท้เนาะ เสื้อชุดผู้หญิงนี่เนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ แล้วเลื่อนไปเรื่อยๆ เนาะ โอเคเนาะ ชุดก็มีประมาณเนาะ เสื้อผู้หญิงเนาะ แล้วเบิ่งกางเกงเนาะทุกคนเนาะ กางเกงฮิปฮอปเนาะ พี้เนาะ ก็สิมีประมาณเนาะ กางเกงเนาะทุกคนเนาะ ก็สิบ่ได้กดให้เบิ่งคู่อันเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าคันไผอยากเบิ่งช้าๆ ก็กอคลิปเอาเด้อทุกคนเด้อ โอเคเนาะ ก็สิมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งรองเท้าต่อเนาะ รองเท้าก็สิมีประมาณเนาะทุกคนเนาะ สำหรับเซตผู้หญิงเฮาเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่ละเซตนี่ก็เติมไปหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะ โอ้ พี้ มีแบบว่า อันนี้เบิดเนาะ แล้วก็เป็นเซตแบบว่าเซตรวมเนาะทุกคนเนาะเป็นเซตแบบว่าใส่แบบเซตแบบเคิ้นว่าเซตแยกบ่ได้เนาะทุกคนเนาะเคิ้นว่าชุดเซตนะเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะมีแบบชุดแพนด้าบันนี่แสนซนแล้วก็ ขันพระราชาเนาะทุกคนเนาะเซตผู้หญิงของขันพระราชาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ชุด นางฟ้าซาตานแล้วก็ชุดก๊อตจิทุกคนเบิ่งติล่ะนี่ของแบบของแร่ทุกคนนี่ก๊อตจิมินิก๊อตจิเนาะทุกคนเนาะเคิ้นแบบ ก๊อตจิสีเหลืองอะเนาะทุกคนงามขนาดเนาะแล้วก็เป็นเซตอันนี้เนาะทุกคนเนาะเซตเลดแดงเนาะทุกคนเนาะ มีเซตเลดแดงนำเนาะนี่เนาะเป็นเซตนี่เนาะเซตคล้ายๆแบบเซตหมอลำอะเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ชุดช้างชุดปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ชุดแบบ ชุดกระต่ายเนาะแต่ว่าเพิ่นย้อมสีเนาะมี2ชุดเนาะเป็นชุดเดียวกันเนาะแค่สีต่างกันซื่อเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเป็นตัวละครผู้ชายนำเนาะทุกคนเนาะตัวละครผู้ชายก็สิมีประมาณนี้เนาะสำหรับหมวกเนาะมีเป็นหมวกฮิปฮอปเนาะแล้วก็เป็นแบบ หมวกแบบ ฮิปฮอปลายเนาะทุกคนเนาะก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ เป็นมัดผมจุกก็มีเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าข้อยสิบ่ค่อยได้เน้นปานใดเนาะสำหรับชุดเนาะทุกคนเนาะก็คือข้อยบอกไป ที่แรกเนาะโอ้โฮมีหัวทุกคนหัวแบบว่าหัวแบบแก๊งยากุซ่าเนาะทุกคนเนาะที่แบบว่าที่แบบ ใส่แล้วเท่ที่สุดเนาะทุกคนเนาะหัวนี่เนาะงามเลยข้อยว่า แล้วก็ยังมีแบบว่าอันนั้นทุกคน ใส่ล่ะเป็นแบบว่าแว่นตาเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะที่เขาฮิตกันทุกคนเป็นหนวดหั้นนะที่แบบว่าแบบ บาวันนะบาวันยังใส่เนาะทุกคนเนาะที่เขาฮิตๆกันเนาะคือหนวดแบบหนวดสีขาวๆทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ ผ้าปิดจมูกก็มีหลากหลายเนาะ โอเคเนาะแล้วมาเบิ่งเนาะนี่เนาะทุกคนนี่เป็นหนวดนี่เนาะนี่เอ้าคือบ่เห็นเนาะเอ้าเสือมันบังอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อใหม่ก่อนทุกคนเนาะมันแนมบ่เห็นเนาะ ใส่ล่ะ เปลี่ยนเสื้อใหม่ก่อนทุกคนเนาะแป๊บนึงเด้อนี่เนาะเป็นหนวดเนาะทุกคนเนาะซุ่มยากแล้วเนาะทุกคนสมัยนี้เนาะเพราะว่าเขาฮิตกันเนาะทุกคนเนาะเป็นหนวดจักมันงามหม้องใดทุกคนแบบใส่คือคนเฒ่านี่เขายังมักเนาะทุกคนเนาะจะเบิ่งติล่ะโอเคเนาะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแว่นตาเนาะสำหรับของผู้ชายเนาะแต่มาเบิ่งของเสื้อผู้ชายเนาะทุกคนเนาะมีเสื้อแจ๊สนำเนาะแล้วก็พู้นเสื้อหลากหลายเนาะที่แบบว่า ฮิตๆเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ากิจกรรมแบบหนักๆจ่ายเงินเพชรๆโอ้จ่ายเสียเพชรหลายๆนี่ข้อยก็สิบ่ค่อยได้ซุ่มเนาะทุกคนเนาะก็สิมีประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะประมาณเนาะทุกคนเนาะมีชุดฮิปฮอปนำเนาะ ก็สิเลื่อนให้เบิ่งประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะประมาณนี้เนาะก็สิมีประมาณเนาะชุดเนาะ โอ้ชุดผู้ชายก็หลายพอแล้วทุกคนเนาะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งแบบว่า skin ปืนเด้อทุกคนเด้อแป๊บนึงเด้อที่สิ่งที่ทุกคนรอคอยเนาะข้อยรู้ดีเนาะคือ skin ปืนเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะมีชุดแบบว่านี่ทุกคนเนาะชุดที่เขาฮิตกันเนาะทุกคนเนาะชุดสีแบบชุดคอเต่าเขินเนาะทุกคนเนาะเป็นเสือคอเต่าเนาะ มาเบิ่งกางเกงเนาะทุกคนเนาะกางเกงเป็นกางเกงแบบว่าฮิปฮอปเนาะทุกคนเนาะก็จะมีประมาณเนาะกางเกงของข่อยเนาะ โอ้พี่กางเกงฮิปฮอปยังงามทุกคนนะของแหล่นะงามหรือบ่งามบ่สำคัญเนาะมันสำคัญหม้องว่ามันแหล่หรือบ่เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะโอ้โหมีกางเกงนี่นำทุกคนเนาะยังงามยังเฟี้ยวทุกคนเนาะก็สิมีประมาณเนาะสำหรับกางเกงของผู้ชายเนาะมาเบิ่งเกิบเนาะมีเป็นเกิบแจ๊สเนาะทุกคนเนาะแบบลายแดงดำเนาะอย่างงามเนาะที่ทุกคนฮิตเนาะที่คนมักใส่กันเนาะทุกคนเนาะก็จะมีประมาณเนาะเกิบเนาะสำหรับเกิบเนาะ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງແບບວ່າຊຸດເຊັດຂອງຜູ້ຊາຍແດ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ວ່າຊິມີຈັກເຊັດເນາະ ເປັນເຊັດແບບວ່າເຊັດທີ່ແຍກບໍ່ໄດ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງໄປນຳກັນເນາະ. ເຊັດທີ່ແຍກບໍ່ໄດ້ສຳລັບຜູ້ຊາຍກໍມີປະມານແບບເຊັດຂັນພະລາຊາເນາະ ແລ້ວກໍຊຸດກອດຈິຄືເກົ່າເນາະ ແລ້ວກໍຊຸດນິນຈາເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກໍຊຸດຊ້າງປາໝຶກເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຊິມີປະມານເນາະ ສຳລັບຊຸດເຊັດຜູ້ຊາຍກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງເປັນກ່ອງເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຈະມີເປັນກ່ອງປືນຫຼາກຫຼາຍເນາະ ທີ່ຂ້ອຍໄດ້ມາເນາະ ແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ເປີດເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນແພັກເກັດເນາະ ແພັກເກັດຊິມີແບບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແລ້ວກໍສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດເນາະ ມີແປດຊຸດເນາະ ແພັກເກັດເນາະ ທີ່ແບບວ່າທີ່ໄດ້ມາແລ້ວເນາະ ມັນຊ້ຳກັນເນາະ ແລ້ວກໍອັນທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດເນາະ. ແລ້ວກໍມີແບບບັດເພີ່ມກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເນາະ. ແລ້ວກໍອື່ນໆເນາະ ອື່ນໆກໍຊິມີແບບນີ້ເນາະ 95 ເນາະ ເປັນແບບວ່າຜະລຶກຄິດຕັນເນາະ ເສດຜະລຶກຄິດຕັນເນາະ ແລ້ວກໍຫີນແປງຮ່າງຫົກ ແລ້ວກໍພິມຂຽວອີກສອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍທຸກຄົນ ໂອ້ໂຫ ໂທເຄັນແຣງທຸກຄົນ 20,000 ກວ່າເນາະ ແລ້ວກໍໂທເຄັນ FF ນີ້ 300 ກວ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຊິມີປະມານນີ້ເນາະ ສຳລັບ ID ຂ້ອຍເນາະ. ແລ້ວກໍບັດປ່ຽນຊື່ອີກສອງໃບເນາະ ແລ້ວກໍກາດຕົວລະຄອນເວລ 6 ອີກໜຶ່ງເນາະ. ກໍຊິມີປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບອື່ນໆເນາະ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງຄູ່ຫູເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄູ່ຫູກໍຊິມີບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ ກໍມີໂລບັອກເນາະ ທີ່ໃສ່ເນາະ ທີ່ເຂົາຮິດທີ່ສຸດເນາະ ຖືວ່າເປັນຂອງແຮ່ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍຄືບໍ່ແຮ່ເນາະທຸກຄົນ ເຈມເອົາມາຂາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນແບບວ່າອີ່ຫຍັງເນາະ ນາກນ້ອຍເນາະ ຊິມີນາກນ້ອຍເນາະ ສອງໂຕແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍເປັນມິວນ້ອຍເນາະ ແລ້ວກໍເປັນໝານ້ອຍນຳເນາະ <laughs> ແລ້ວກໍເປັນໂລບັອກເນາະ ທີ່ເກັບຂອງໄດ້ຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນແພນດ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບທີ່ມີສະກິວກໍມີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ເນາະ ມີສີ່ສັດລ້ຽງເນາະ ທີ່ແບບວ່າມີສະກິວປະຈຳໂຕຂອງມັນເນາະ ທີ່ແບບໃຊ້ງານໄດ້ດີເນາະ ມີສີ່ເນາະ ສີ່ໂຕເນາະ ສີ່ສັດລ້ຽງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄເນາະ ສຳລັບສັດລ້ຽງກໍມີປະມານເນາະ. ແລ້ວເຮົາມາເບິ່ງແບບຄັງເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄັງແສງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເບິ່ງແບບວ່າ ຜືນຫຼັງເນາະ ຜືນຫຼັງກໍຊິມີປະມານເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຜືນຫຼັງດຽວຊິເລື່ອນໄວໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສ່ຳນີ້ຄລິບກໍຍັງຍາວພໍແລ້ວເນາະ ເລື່ອນໆໆໄປເລີຍເນາະ ສຳລັບຜືນຫຼັງເຮົາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ຢາກຫຼາຍເນາະ ຢ່າງຫຼາຍທຸກຄົນ ເບິ່ງຕິລະ ມີແບບວ່າຂຶ້ນຮີໂຣອິກແຕ່ຊີຊັນແບບຊີຊັນ 7 ທຸກຄົນເນາະ. ແບບວ່າມາເບິ່ງຮູບພາບເນາະ ຮູບພາບກໍຫຼາຍເດີທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນມາແຕ່ຊີຊັນແລກໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາເບິ່ງແບບວ່າກອງດວງໃຈເນາະ ມາເບິ່ງອັນດັບຕໍ່ໄປຄືກອງດວງໃຈເນາະ ມາເບິ່ງຕໍ່ໄປເນາະ. ກອງດວງໃຈທີ່ຂ້ອຍໃສ່ກໍເປັນແບບວ່າ ເປັນແບບພູເຂົາໄຟເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນພູເຂົາໄຟທີ່ມາກັບໄອວໍລາວາເນາະ ກໍຊິມີປະມານເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເປັນຂອງແຮ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນກ່ອງແບບວ່າກ່ອງສິດຂັ້ນສູງເນາະ. ແລ້ວກໍມີກ່ອງສະປອນເຊີເນາະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບໃຜທີ່ບໍ່ທັນຮູ້ເນາະ ແຕ່ກ່ອນສະປອນເຊີມາເປັນສະປອນເຊີເກມ Free Fire ເນາະ ເຂົາກໍຊື້ສະປອນເຊີໃສ່ໂຄດເນາະ ກໍຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ມາເປັນກ່ອງນີ້ເນາະ ກ່ອງສະປອນເຊີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄເນາະ ດຽວມາເບິ່ງແບບຕໍ່ໄປເນາະ ເປັນກະເປົາສະພາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ດຽວເຮົາມາເບິ່ງກະເປົາສະພາຍຕໍ່ເນາະ. ນີ້ເນາະ ກະເປົາສະພາຍ ກະເປົາສະພາຍກໍມີປະມານເນາະ ເປັນກະເປົາໄກ່ເນາະ ສິດຂັ້ນສູງຮິບຮອບເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນສິດຂັ້ນສູງທີ 2 ເນາະ ທີ່ຂ້ອຍເຄີຍເວົ້າໄປເນາະ. ກະເປົາກໍຈະມີປະມານເນາະ ຂອງແຮ່ກໍມີຫຼາຍຢູ່ເນາະ ຂອງແຮ່ເນາະ ຂອງແຮ່ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະມີເປັນສິດຂັ້ນສູງແລກໆເນາະ. ໂອເຄເນາະ ແລ້ວມາເບິ່ງຕໍ່ໄປເນາະ ກໍຈະມີປະມານນີ້ເນາະ ເປັນກະເປົາແບບເຕົ່າ ແລ້ວກະເປົາແບບວ່າສິດຂັ້ນສູງ ກະເປົາແບບມັງກອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ຍ ຍັງສວຍເນາະ ກະເປົາເນາະ ແຕ່ລະກະເປົາເນາະ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຈະມີປະມານນີ້ເນາະ ສຳລັບກະເປົາເນາະ. ສ່ວນຮົ່ມຊູຊີບເນາະ ຢ່າງຫຼາຍເນາະ ຄືຂ້ອຍເຄີຍບອກເນາະວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນມາແຕ່ຊີຊັນແລກເນາະ. ໂຫນກັບຮົ່ມຢ່າງຫຼາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວເບິ່ງແບບແອບອດເນາະ ເປັນແອບອດຂັ້ນພະລາຊາເນາະ. ສິ່ງທີ່ທຸກຄົນຢາກໄດ້ກໍໂຫ ເປັນແອບອດຕົວນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂຫ ຢ່າງງາມ ເປັນໄຟລຸກເຂົ້າມາ ຂຶ້ນມາເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນແບບວ່າແອບອດສິດຂັ້ນສູງ ແບບວ່າສຶກວັນສິ້ນໂລກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ເນາະ ຄັນໃຜບໍ່ທັນຮູ້ເນາະ ເປັນແບບວ່າກໍສວຍເນາະ ໄຟຕິດໄຟລົງມາເນາະ. ໂອເຄເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີແບບວ່າແອບອດຫຼາກຫຼາຍເນາະ ຂອງຂ້ອຍເນາະ ແອບອດກໍຫຼາຍຢູ່ເນາະ ປະມານເນາະ. ສິ່ງທີ່ທຸກຄົນຢາກເຫັນ ຂ້ອຍຮູ້ດີເນາະ ກໍຄືສະກິນປືນແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ຂ້ອຍຮູ້ວ່າທຸກຄົນຢາກເຫັນເນາະ ຄືສະກິນປືນແມ່ນບໍ່? ດຽວໃກ້ເຂົ້າມາເນາະ ດຽວເຮົາຈະເບິ່ງສະກິນປືນນຳກັນເນາະ. ໂອເຄເນາະ ຢ່າງແລກຄືເປັນ M ແບບ M1 M ແບບ M14 ທຸກຄົນເອີ້ນ MCA1 ນະ ທີ່ເຂົາເອີ້ນນະ ເປັນແບບວ່າງາມທີ່ສຸດເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນອັນດີທີ່ສຸດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເປັນແບບວ່າໄດ້ມາຈາກກິດຈະກຳຟຣີເນາະທຸກຄົນເນາະ ແບບວ່າແຕ່ກ່ອນມັນມີໂໝດໜຶ່ງເນາະ ໂໝດສີບເໜືອຊັ້ນ ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າໄປຫຼິ້ນເນາະ ໄປຫຼິ້ນເພື່ອຮັບສີບເໜືອຊັ້ນແລ້ວກໍມາແລກເນາະ. ແຕ່ມັນເປັນສະກິນປືນທີ່ງາມເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນດີທີ່ສຸດເນາະ ອັດຕາການຍິງ 2 ແລ້ວກໍໄລຍະ 1 ເນາະ. ແຕ່ຂ້ອຍກໍມີເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນສະກິນປືນທີ່ດີທີ່ສຸດເນາະ ກໍຄືດາເມຈ 2 ແລ້ວກໍ ໂອ້ ດາເມຈ 1 ແລ້ວກໍອັດຕາການຍິງ 2 ເນາະ. ຄືເປັນສະກິນຕົວນີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ ເປັນສະກິນແບບ MC ທອງເນາະ ແລ້ວກໍເປັນ MC ສີແດງເນາະ ດາເມຈ 2 ແລ້ວກໍແມັກກາຊີນ 1 ເນາະ. ທັງເບິດຂ້ອຍມີແບບວ່າ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ສະກິນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄເນາະ ສ່ວນ AW ເນາະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃຊ້ປານໃດເນາະ ກໍຈະມີເປັນ AW ສີທອງເນາະ ອັນດຽວເນາະ ດາເມຈ 2 ເນາະ. ສຳລັບລູກຊອງ ຂ້ອຍກໍມີເປັນລູກຊອງເຣດອາຍເນາະ ອັດຕາການຍິງ 2 ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນລູກຊອງທີ່ດີທີ່ສຸດໃນເກມໃນ ນະຕອນນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນລູກຊອງເຣດອາຍເນາະ ເພາະວ່າມັນບວກອັດຕາການຍິງມາເຖິງ 2 ເນາະ. ລວມເບິດຂ້ອຍກໍຈະມີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າສະກິນເນາະ ສຳລັບລູກຊອງຂອງຂ້ອຍເນາະ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງ AK ເນາະທຸກຄົນເນາະ ໂອ້ໂຫ AK ແດງເນາະທຸກຄົນເນາະ AK ແບບ Evo ເນາະ ແລ້ວກໍ AK ຂາວ ມັງກອນຂາວທຸກຄົນ ທີ່ແບບວ່າທີ່ດີທີ່ສຸດໃນເກມນະຕອນນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. AK ນີ້ເນາະ ສຸ່ມຍາກແຮງເນາະ ບາງຄົນສຸ່ມເປັນໝື່ນເພັດຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄເນາະ ມາເບິ່ງກັນເບິດເນາະ ວ່າຂ້ອຍຊິມີຫຍັງແດ່ເນາະ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ທັງເບິດມີສີ່ສະກິນເນາະ ສຳລັບ AK ເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຊິມີ AK ແບບດີໆທັງນັ້ນເນາະ ຂອງຂ້ອຍເນາະ ສຳລັບ AK ຂ້ອຍເນາະ.
โอเคเนาะ มาเบิ่งต่อไปเนาะว่าสิเป็นสกินปืนอิหยังต่อไปเนาะ แต่ว่า AK นี่เป็น AK ที่ดีที่สุดเนาะทุกคนเนาะ เป็น AK Flaming Dragon เนาะ โอเคเนาะทุกคน เป็นสกิน UMP เนาะ ส่วนมากเฮาบ่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วเนาะ UMP เนาะทุกคนเนาะ ข้อยก็มีเป็นกระบอกเดียวเนาะ กับ MP5 เนาะ ก็สองกระบอกเนาะ อัตราการยิง2เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เป็นปืนแบบว่าปืนสีทองที่เขาแจกให้ฟรีเนาะ ในแบบว่าโหมด CVC เนาะ แล้วก็เป็น M14 เนาะทุกคนเนาะ อัตราการยิง2เนาะ รวมทั้งเบิดมี 1 2 3 3 4 กระบอกเนาะ ที่เป็นแบบว่าที่มีแบบว่าสถานะเนาะ โอ้โห ทุกคน สกาทุกคน มันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ทุกคน แบบว่าสกาหลายขนาด เป็นคลังเลยทุกคน เบิ่งติล่ะ เป็นสกาแบบว่าสกาไททันเนาะทุกคนเนาะ ที่ทุกคนอยากได้แม่นบ่ สกาอัตราการยิง2เนาะทุกคนเนาะ ข้อยบอกเลย กะซ้ำสิได้สกานี่แบบเบิดไปแบบเป็นหลักพัน 2-3 พันเนาะทุกคนเนาะ กะซ้ำได้เนาะ รวมทั้งหมดก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 สกินทุกคน สกาของข้อยคือหลายแท้ โอ้โห หลายขนาด <laughs> ข้อยฮู้ว่าทุกคนอยากได้เนาะ เป็นสกาไททันเนาะทุกคนเนาะ เป็นสกาแบบดีที่สุดเนาะ ณ ตอนนี้เนาะ แล้วก็ VSS ข้อยมีแบบว่าอัตราการยิง2เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ลดแมกกาซีน1เนาะ เป็น VSS ที่ดีที่สุดเนาะ แล้วก็กอซ่าเป็นอัตราการยิง2เนาะทุกคนเนาะ ข้อยย้ำเลยแบบมีแต่อัตราการยิงเท่านั้นเนาะที่ข้อยเล่นเนาะ แบบว่ามันเป็นสกินที่ดีที่สุดเนาะ แล้วก็ MP40 อัตราการยิง2 มีสองกระบอกเนาะ รวมทั้งเบิดมีสามกระบอกเนาะ MP40 ก็เนาะ แล้วก็มีกระทะเนาะ เป็นกระทะทองเนาะ แล้วก็กระทะสิทธิ์ขั้นสูงเนาะทุกคนเนาะ อย่างงามเนาะ กระทะทองเป็นกระทะนักแข่งเนาะ เมื่อก่อนเป็นกระทะแร่ที่สุดเลยนะ เดี๋ยวนี้บ่แร่เนาะ เกมมาแจกเนาะ มาแจกฟรีก็ว่าได้เนาะ ทั้งเบิดมี 1 2 3 4 เนาะ สี่สกินเนาะ รวมทั้งสกินฟรีนำเนาะ ก็เป็นสี่สกินเนาะ แล้วก็เป็นมีดหัวตัดเนาะทุกคนเนาะ มีดหัวตัดเป็นปลาฉลามเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เป็นมีดนี่เนาะ เป็นหัวตัดที่งาม แบบว่า ข้อยว่าเป็นงามนะ ข้อยว่าถือว่าแร่เนาะทุกคนเนาะ เป็นช่วงสมัยก่อนเนาะ มันแจกให้เนาะ เกมเนาะ คือสิบ่เอาได้เอามาขายเนาะ ข้อยเบิ่งติล่ะ มันงามเลย งามกว่าสิทธิ์ขั้นสูง ณ ปัจจุบันเนาะ เพราะว่ามันงามกว่า ได้เบิ่งลายเด้อทุกคนเนาะ แบบมีรูปแหลงนำ จะเบิ่งติล่ะ งามอีหลีใด๋ มีดตัวนี้ มีดสำหรับมีดหัวตัดเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มาเบิ่ง SKS เนาะ SKS ข้อยก็บ่ค่อยได้ใช้ปานใดเนาะ ตามจริงเนาะ เฮาก็เป็นใช้ปืนอื่นก็ดีกว่าเนาะ แล้วก็มีไว้ก็ดีเนาะ เป็นดาเมจ 1 เนาะ โอ้ ดาเมจ 2 เนาะ แล้วก็เป็น M1 แบบว่าคือหยังอะ ปืน 100 นัดนะทุกคนเนาะ แบบว่า M249 เนาะ แต่ว่าข้อยบ่มีสกินเนาะทุกคนเนาะ เอาตามตรงมันดรอปจากแอร์ดรอปเนาะ มันก็บ่ค่อยได้ใช้เนาะ ตรงเนาะ แล้วก็เป็นปืนซองพกเนาะ ซองพกข้อยก็มีแต่สกิน แต่บ่มีแบบ บ่มีสเตตัสหยังเนาะ สำหรับ Kar98 เนาะ ก็มีเป็นดาเมจ 2 เนาะ แล้วก็เป็นแบบว่าระยะเนาะทุกคนเนาะ ดาเมจ 2 กับระยะ 2 เนาะทุกคนเนาะ แล้ว Kar98 เนาะ ก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็น M79 เนาะ M79 ก็เป็นดาเมจ 2 เนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ ก็สิมีประมาณนี้เนาะ ข้อยก็สิมีแบบเกือบทุกสกินเนาะทุกคนเนาะ สำหรับหลักๆที่ข้อยใช้เนาะ อันใดข้อยบ่ใช้ข้อยก็สิบ่สุ่มมาเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ฟาร์มัสเนาะ ฟาร์มัสข้อยก็ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃຊ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກໍມີໄວ້ສະກິນໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອແບບວ່າ ເພື່ອເກມໃດທີ່ເຮົາບໍ່ມີແບບວ່າບໍ່ມີປືນໃຊ້ ເຮົາກໍຈັບຟາມາດມາໃຊ້ ຢ່າງໜ້ອຍມັນກໍມີສະກິນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເປັນບວກແມ່ນຍຳ 2 ແລ້ວກໍດາເມຈ 1 ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ. ສ່ວນລົບກໍລົບແມັກກາຊີນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນກະບອງເນາະທຸກຄົນເນາະ ມາເບິ່ງກະບອງໄປນຳກັນເດີ. ເປັນກະບອງເນາະ ເປັນກະບອງສິດຂັ້ນສູງເນາະທຸກຄົນເນາະ ສິດຂັ້ນສູງ ສຶກວັນສິ້ນໂລກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂຕນີ້ເນາະ ຖືວ່າເປັນຂອງແຣເນາະທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ມີຂາຍເນາະ ນະຕອນນີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນແບບວ່າເປັນ XM8 ເນາະທຸກຄົນເນາະ ມາເບິ່ງ XM8 ເຮົາເດີ. XM8 ແບບວ່າອັດຕາການຍິງ 2 ເນາະທຸກຄົນເນາະ ແບບດີທີ່ສຸດເລີຍ XM8 ອັນນີ້ເນາະ. ຂ້ອຍມີແຕ່ປືນດີໆເນາະທຸກຄົນເນາະ ແບບວ່າປືນແບບໂຕທັອບ ໂຕທັອບເນາະ ທີ່ທຸກຄົນແບບໃຊ້ກັນເນາະ ທີ່ທຸກຄົນຢາກໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບສະແປດຂ້ອຍກໍບໍ່ມັກ ຂ້ອຍເປັນຄົນທີ່ບໍ່ມັກໃຊ້ສະແປດເນາະ. ຂ້ອຍກໍມີເປັນບັບເບິນບີເນາະ ກໍມີປະມານເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃຊ້ນະ ມີໄວ້ກໍດີເນາະ ປະມານສາມສະກິນເນາະ ສະແປດກໍເນາະ. ສ່ວນ M60 ຂ້ອຍບໍ່ມີສະກິນເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. M60 ກໍເປັນແບບວ່າປືນທີ່ດີເນາະ ສຳລັບຕົ້ນເກມ ຫຼືທ້າຍເກມເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ມີເນາະ ກໍເສຍດາຍເນາະ. ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຂ້ອຍກໍໃສ່ສະກາ AK ແທນໄປເນາະ. ສຳລັບ P90 ເນາະ P90 ຂ້ອຍກໍມີເປັນສະກິນໜຶ່ງເນາະ ດາເມຈ 2 ຄວາມເລັວຣີໂຫຼດ 1 ເນາະ ລົດແມັກກາຊີນເນາະ ຖືວ່າດີເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າກໍສູ້ອັດຕາການຍິງບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຕາມຈິງອະ P90 ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຫຼິ້ນຢູ່ແລ້ວເນາະ ນອກຈາກຕົ້ນເກມເນາະ. ແລ້ວກໍ AN94 ບໍ່ມີເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນມັນເປັນແບບປືນທີ່ກາກທີ່ສຸດເນາະ AN94 ເນາະ ເປັນປືນຍິງຍົງຫັ້ນນະ ຂ້ອຍເລີຍບໍ່ໄດ້ສຸ່ມໄວ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວຂ້ອຍກໍບໍ່ຄ່ອຍມັກໃຊ້ເນາະ. ແລ້ວມາເບິ່ງແບບສະກິນຄາຕານະເຮົານະທຸກຄົນເນາະ. ມາເບິ່ງສະກິນຄາຕານະ ຂ້ອຍມີສອງສະກິນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ເປັນສະກິນຄາຕານະແບບວ່າ ເປັນແບບວ່າເອຟເຟັກແບບວ່າລາຍແບບສາຍຟ້າ ແລ້ວກໍເປັນຄາຕານະໄຟທຸກຄົນ ແບບໂຫ ສວຍຈັດເລີຍທຸກຄົນ. ແບບມີສອງສະກິນເນາະ ຄາຕານະຂ້ອຍເນາະ ແບບວ່າພໍແລ້ວຢູ່ເນາະ ແບບວ່າລາຄາມັນເນາະ ທີ່ເຮົາສຸ່ມມາເນາະ. ແຕ່ວ່າຄາຕານະໄຟມາລອບສອງນີ້ຖືກແນ່ນອນ ແນ່ນອນທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ເຖິງ 1000 ເພັດກໍໄດ້ເນາະ ສຳລັບຄາຕານະໄຟເຮົາເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນປືນອີ່ສັງສັກຢ່າງນະ ເປັນປືນແບບເຂົາໃສ່ແບບເວລາແບບໃສ່ປືນນີ້ມັນແລ່ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍມີສະກິນ ແຕ່ບໍ່ມີບວກສະເຕຕັສຫຍັງເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງລະເບີດເນາະທຸກຄົນເນາະ ສະກິນລະເບີດເບິ່ງເທື່ອ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 11 12 13 14 ສະກິນທຸກຄົນ. <laughs> ລະເບີດປ່າຂ້ອຍມີ 14 ສະກິນ ດຽວເບິ່ງຕິແລ້ວ <laughs> ມັນຊິຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຊື້ມາໃສ່ຫຼາຍແທ້ທຸກຄົນ ເບິ່ງຕິແລ້ວ ມີ 14 ສະກິນເນາະ. ປ້າ ຫຼາຍຂະໜາດ. ສຳລັບໄອວໍເນາະ ຊິມີໜຶ່ງ ອັນນີ້ເປັນໄອວໍສະກິນທີ່ເຂົາແຈກຟຣີເນາະ ສອງ ສາມ ສີ່ເນາະ. ສຳລັບໄອວໍມີສີ່ສະກິນເນາະທຸກຄົນເນາະ ມີໄອວໍລາວາ ແລ້ວກໍໄອວໍແດງ ແລ້ວກໍໄອວໍຂຽວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ງາມສຸດເນາະ ຂ້ອຍມັກໄອວໍນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອເຄເນາະ ກໍຊິມີປະມານເນາະ ສຳລັບໄອວໍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງແບບວ່າຍານພາຫະນະເນາະ ລົດຂ້ອຍກໍຊິມີລົດຈີບເນາະ ລົດຈີບມີສອງລາຍເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີສະກິນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍລົດສະເທີນນ້ຳສະເທີນບົກເນາະ ເປັນຮູບປາໝຶກເນາະ ໄດ້ມາຈາກສິດຂັ້ນສູງເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນລົດຕຸກໆເນາະ ເປັນແບບວ່າລາຍດອກໄມ້ເນາະ ມີເອຟເຟັກເນາະ. ແລ້ວກໍລົດມໍໄຊບໍ່ມີເອຟເຟັກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍເປັນລົດສະປອດທຸກຄົນ ເບິ່ງຕິລະ ໂອ້ໂຫ ເອຟເຟັກຢ່າງງາມ ເອຟເຟັກສີທອງທຸກຄົນ ລົດສະປອດເນາະ. ໂອ້ໂຫ อ้ ซ้ำได้ก็เสียหลายตังค์อยู่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้เนาะ ก็สิมีประมาณเนาะ สำหรับสกินรถข้อยเนาะ แล้วก็ท่าเต้นก็สิมีประมาณเนาะทุกคนเนาะ ท่าเต้นเนาะ ก็สิมีเบบี้ซักเนาะ ให้ดอกไม้หลายอย่างอยู่เนาะ ท่าเต้นเนาะ แล้วก็สิมีท่าเต้นอันนี้นำเนาะทุกคนเนาะ ท่าเต้นแบบว่าเอิ้นรถมานะทุกคนเนาะ แบบว่ารถคันบางหนึ่งแหละทุกคนนะ สิมีท่าเต้นนี่เนาะทุกคนเนาะ นี่ อย่างเฟี้ยวเลยท่าเต้นเนาะทุกคนเนาะ บ่มีขายเนาะทุกคนเนาะ ท่าเต้นนี่เนาะ เป็นกิจกรรมเนาะ แล้วก็ท่าเต้นแบบนั่งกินซ่าเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็สิมีประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ สกินปืนคือข้อยบอกมันเนาะ ก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะ นี่ ข้อยมีแบบย้ำเด้อ โตข้อยมีแต่โตท็อปๆ เด้อ ย้ำนะว่าโตท็อปๆ โตที่เขาแบบฮิตกันที่สุดเลยเนาะ สำหรับปืนหลักๆ เขาเลยเนาะทุกคนเนาะ ขอย้ำอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ก็สิมีประมาณนี้เนาะ นี่เนาะ สำหรับสกินปืนเนาะ โอเคเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ สำหรับแบบว่ารีวิวรหัสเนาะ ในมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ ข้อยก็คือสิมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ บ่มีหยังหลายกว่านี้เนาะ โอเคเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็สิฝากไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ไผอยากเติมหยังก็เติมได้เนาะ แต่ว่าเฮาสิเติมอีหยังก็ เฮาก็อย่าสิเฮ็ดให้คนอื่น แล้วก็คนรอบข้างเฮาเดือดร้อนเนาะ เฮาก็สิหาเงินเองเนาะ แล้วก็เฮ็ดงานเองเนาะ แบ่งบางส่วนเนาะมาเติมเกม หรือว่าก็ฝากให้โอนให้พ่อให้แม่ ให้อ้ายให้น้อง ให้ผัวให้เมียหยังก็แล้วแต่เจ้าเนาะ เฮาก็อย่าลืมเนาะว่าเฮาอย่าเฮ็ดให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนาะ สิ่งที่เฮามักมันก็บ่ผิดเนาะ คันเฮาเติมไป เฮาเฮ็ดให้เฮามีความสุขก็เติมเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าเฮ็ดให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ ก็ดีกว่าว่าเติมเกม ก็ดีกว่าเฮาไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์เนาะทุกคนเนาะ ไปแบบกินเหล้ากินเบียร์ แบบว่าเมามาผิดกันตีกันเนาะทุกคนเนาะ ฆ่ากันเนาะ ก็เอาเงินส่วนนี้แบบเติมเกมก็ดีเนาะทุกคนเนาะ ก็คล้ายๆ พวกเขาขี่รถเนาะทุกคนเนาะ ขี่รถบิ๊กไบค์เนาะ เป็นหยังแบบว่าคือแบบคือแต่งเนาะทุกคนเนาะ เวลาเฮาบ่แต่งก็ขี่ได้เนาะ สำหรับรถเนาะ รถบิ๊กไบค์เนาะ มันก็อารมณ์เดียวกันเนาะ สำหรับเกมเนาะ บ่ว่าบ่เติมก็ดิ้นได้เนาะ แต่ว่าบางคนเขาอยากมีอยากได้เนาะทุกคนเนาะ ก็สิฝากไว้เนาะทุกคนเนาะ อยากมีอยากหยังก็ได้เนาะ แต่ว่าเฮาก็ควรหาเองเนาะ หาเงินเองเนาะ เติมเองเนาะ คันว่าเฮาบ่มีเฮาก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็สิ่งสำคัญก็อย่าสิเฮ็ดให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ประมาณเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็กราบคำว่าบ๊ายบายเนาะ กราบคำว่าสบายดีเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายเนาะ